อิ่มบุญ ป๊ายปาย โอริโอ ทอดกฐินประธานยอดรวม 2.2 ล้าน ร่วมอนุโมทนาบุญป๊ายปาย โอริโอ อิ่มบุญทอดกฐินประธานยอดรวมได้ยอดรวม 2,247,632 บาท สำหรับนักร้องดัง ป๊ายปาย โอริโอ พร้อมด้วยคุณแม่ ผู้บริหารและศิลปินค่ายสิงห์ มิวสิกและนุกธนดลร่วมทอดกฐินประธานจากสมเด็จพระสังฆราชทอดณผาสุขประสิทธิการาม วัดใบบุญ จังหวัดขอนแก่น ได้ยอดรวม 2,247,632 บาทถ้วน โดยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ขออนุโมทนาสาธุบุญและขอบคุณผู้ร่วมทำบุญทอดกฐินจากทุกคณะสายบุญทุกท่าน ทั้งที่เดินทางมาและร่วมบุญออนไลน์มาในครั้งนี้ ยอดกฐินรวมทั้งหมด 2,247,632 บาทถ้วน ปายขอขอบคุณยอดร่วมบุญกฐินในครั้งนี้กับปายด้วยนะครับ เป็นกฐินปีแรกของปายและยังเป็นกฐินประธาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดผาสุขประสิทธิการาม ใบบุญ ปายดีใจและรู้สึกสุขใจในบุญครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ส่งผลให้ญาติมิตรเพื่อนพี่น้องและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่ร่วมบุญในวันนี้ จงดลบันดาลบุญให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตมีโชคลาภมีสุขภาพดีแข็งแรงอายุยืนนาน ปราศจากศัตรูผู้คิดร้ายและภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้บุญกุศลจากการทำบุญ ในครั้งนี้จงประสบผลแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญคิดจะทำการสิ่งใด ขอให้สมหวังและสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณทุกๆด้วยนะครับ ป๊ายปาย โอริโอกฐินวัดใบบุญวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งมีแฟนๆเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเป็นจำนวนมาก